วันนี้เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาของเรานั้นนะครับ ท่านก็ได้เป็นประธานเปิดเทศกาลขนุนโลกหนุนนำหมากมั่งมีครั้งที่หนึ่งครับ โดยจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นราคาขนุนที่กำลังตกต่ำอยู่ในขณะนี้ครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสะว่านพระยา อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านก็ได้เป็นประธาน เปิดเทศกาลขนุนโลกหนุนนำหมากมั่งมีครั้งที่หนึ่ง ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลสะว่านพระยาได้จัดขึ้น เพื่อกระตุ้นราคาขนุนที่กำลังตกต่ำอยู่ในขณะนี้ครับโดยราคาขนุนแก่ล่าสุดหน้าสวนนั้นเหลือเพียงกิโลกรัมละ สอง บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมเชื่อไหมครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ยราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ สี่สิบ บาท ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากครับ ซึ่งภายในงานนั้นก็ได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลย อาทิการร่วมชิมชมช็อปขนุนราคาถูก เพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวสวน การจัดบูธร้านค้าสินค้าทางการเกษตร และสินค้าโอท็อปของชุมชนต่างๆในพื้นที่อำเภอคอนบุรีนะครับ รวมไปถึงการประกวดสินค้าทางการเกษตรคุณภาพ มีการแข่งขันกินขนุนกันด้วยนะครับ แล้วก็มีการสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับการยกระดับขนุนด้วยการแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนุนทอดกรอบหรือว่าไอศกรีมขนุนเป็นต้น นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานั้นท่านก็ยังได้เป็นผู้จัดประมูลขนุนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดในงานวันนี้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งขนุนลูกที่นำมาประมูลนั้นก็เป็นขนุนพันทองประเสริฐ มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลกรัม โอ้โห ลูกใหญ่โตทีเดียว ถ้าเทียบกับราคาตอนนี้นะที่ราคามันลดลงเหลือแค่กิโลกรัมละ สอง บาท ก็จะตกราคาแค่ ห้าสิบแปด บาทเท่านั้นเองเมื่อจบประมูลเนี่ยพบว่านะครับทางทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานำโดยดร.โยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานั้นก็สามารถประมูลไปได้ด้วยราคาสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าถ้าจะเป็นขนุนทองประเสริฐที่ราคาแพงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ นายวิเชียร จันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยครับว่าจากปัญหาในเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การส่งออกขนุนไปยังต่างประเทศนั้นต้องชะงักลงนะครับในขณะที่ผลผลิตนั้นก็ให้ผลดีจึงส่งผลทำให้ราคาขนุนนั้นตกต่ำลงอย่างมากจากเดิมราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทก็เหลือราคาต่ำกว่า ห้า บาทดังนั้นต้องมีการหาช่องทางการตลาดในประเทศเพิ่มเติมเพื่อที่จะกระตุ้นราคาขนุนให้ดีขึ้น โดยการส่งเสริมให้มีการบริโภคขนุนให้มากขึ้นครับ อย่างการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์จุดเด่นของขนุนอำเภอคอนบุรี อันจะเป็นการกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนรวมถึงพ่อค้าแม่ค้า ได้มาเลือกซื้อ แล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้มากขึ้น สำหรับในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มีเนื้อที่เพาะปลูกขนุนกว่า สองพัน ไร่ คาดว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฮะราคาขนุนน่าจะดีขึ้นครับ โดยเฉพาะหากปัญหาโควิด สิบเก้า คลี่คลาย สามารถส่งขนุนออกได้ ก็จะทำให้ปัญหาราคาขนุนตกต่ำนั้นหมดไปได้ในที่สุด ทั้งนี้ในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันนั้นมีพื้นที่การปลูกขนุนเป็นพืชเศรษฐกิจรวมประมาณ สองพัน ไร่ มีขนุนออกสู่ตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศเนี่ยรวมกว่าพันตันต่อปีนะครับ สามารถสร้างเม็ดเงินได้หลายสิบล้านบาทต่อปีครับ